มึง
แต่ที่เคนยูมากินได้
U12เป็นแบบนี้ ใคร
เพื่ออะไรใส่ที่โคตรเลย มึงอะไรมึง
มาลี
รายการไหนรายการนั้น
ใช่ไหม
แค่อยากเอา
คนแรกของ
เยี่ยมเลย
อบต.นาลุ่งครับหมายเลข4
ยังลียังลี
หมายเลข4คือยาซูปเอสซี่
เกียงอ่ะ
มันใจเฮ้ย
เออเหรอแล้วมัน
บูโน่เหรอ
มันต้อง มันนิ่ง ให้มันนิ่งทุกตัวนะที่เราคัดไป
ครับกัน
นิ่งนี่มาถึงว่ามันอยู่เฉยๆใช่ไหมครับ
โอ้ คิวขึ้นแล้ว
เล่น ต้นแดงหน่อยมั่นใจมั่นใจ
เสมอกัน 1-1 ครับ
กูอยู่กูจับกูยังไง
ในเวลาก็ต้องมาดวลจุดโทษครับระหว่างอบต.นาลุ่งกับ
เอาอยู่เอาอยู่
สุรินทร์ภักดีครับ คนแรกยิงไปแล้วครับอบต.นาลุ่งครับขึ้นนำครับจาก
เช็คเสาเลน
บิจัสมาเลสไปแล้วครับเมื่อกี้
ฝั่งขวา ฝั่งขวา
ปิยโชติ
ฝั่งขวา
มันไปซ้าย
ฝั่งขวา
เยี่ยม
เห็นไหม
ดีแล้วเห็นดีแล้วเยี่ยม
เที่ยวไปซ้าย
ก็ฝั่งขวาของเขาไง
โอ้ยมือสั่นใช่ปะ
โอ้ฝั่งขวาของประตูไง
เกือบถึงอ่ะเมื่อกี้ ถ้าถึงก็ ไม่อยู่หรอกเพราะมือมัน พุ่ง
คนที่สองของอบต.นาลุ่งครับสลาตันอิบราฮิโมวิช
แต่พลาดลูกแรกเหรอ เป็นไง
เยี่ยม
แบบคนที่โทษเก่งสุดแล้ว เนาะ คนที่จุดโทษเก่ง
คนที่สองของนาลุ่งเข้าไปครับเป็น 2-1 ครับต่อไปจะเป็นของสุรินทร์ภักดี กัปตันยังอยู่ครับจะลองกัปตันเปลี่ยนตัวออกไปแล้วครับ กับแบ็กซ้ายครับธีรทรก็ออกไปแล้วครับเป็น ตัวยิงจุดโทษ ต้นๆของทีมนะครับ
ในกลุ่ม เดี๋ยวจะมาข่าว ไป
ไม่มีใครเข้ามาดูครับติ๊กตักติ๊กตักหมายเลข13ครับของสุรินทร์ภักดีเป็นคนที่2ครับ
ถ่ายรูปพี่อะไรถ่ายวิดีโอ ห้ามคาน
เริ่มในตะกร้อ
เฮ้ย
มาใจเฮ้ย
แล้วก็
เอาหน่อยเอาหน่อย
ตีเสมอแล้วขึ้นนำ
ยิง นกไปเองครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับเร็ว
ลูกนี้นะครับ
ตีเมื่อไร บอลเรานำ
เราตีเสมอแล้วขึ้นนำไงมึงอย่างงูดิ
คนที่3นะครับ ของอบต.นาลุ่งเป็นหมายเลข14ครับกัปตันทีมนะครับ
2-1แล้วอยากลงเหรอ
บรูโน่ครับ ฉายาก็คือเขาว่าบรูโน่ครับบรูโน่ฟรานท็อปครับ
มาใจท็อปมาใจท็อป
หอยอะ
แต่ครั้งอดีต ครั้ง2 ปีที่ผ่านมาครับเขาเคยพลาดจุดโทษมา
ป๋าอย่าพูดเลย
ตั้งนาน
<laughs> ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย
ข้ามผ่าน
ครับกัปตันทีมวันนี้มายิงอีกครั้งหนึ่งครับ
นิ่งๆทับนิ่งๆ
ท็อปมาใจเยี่ยม
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ซ้ำประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำเว้ย
แก้ตัวได้ครับปีก่อนหน้านี้ใส่หมายเลข44ปีนี้มาใส่หมายเลข14ครับ
เลขสองคนเรายิงสาม
ทำลายอาถรรพ์ไปได้ครับ
ได้เก้า เก้า
เล่น เอาหน่อย
ปูปู
คนที่3ของสุรินทร์ภักดีครับ
ไอ้
หอยอะ
โอ้คนถ่ายก็
เอาหน่อยสักลูก
มือสั่นนะครับไม่ได้เป๊ก ทำไมมันสั่นอย่างนี้โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ดูให้ดีตัดสินใจดีๆ
คนที่3ของสุรินทร์ก็หมายเลข17ครับ ปีกขวานะครับ
มั่นใจ
ดวลกับ กิติพงศ์
บิน
เย้
แล้วก็โอ้โห ออกอีกครั้งหนึ่งครับ
โจโก้ดิโก้ เอาชนะเลย
คนที่4ครับคนสำคัญครับคนนี้ครับ
เก้าปิดไอ้เก้าปิดเก้า
ปิด เกมได้นี่ก็
ยังคุณ
ชนะนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
เพราะว่าเป็นคนที่4ครับ
ฮอนตีน
ปิดปิดปิด
หอยอะ
เป็น ซุปตาประจำทีมครับหมายเลข10ครับนวพลสารพีครับวันนี้มานะครับ
ไป
ที่แล้วไม่ได้มา เป็นอีกมือสังหารหนึ่งที่ไม่ค่อยพลาดครับ
ป้าเราต้องรอจับฉลากไหมเนี่ย
ไม่ไปเปล่าวะ
ต้องจับครับ ต้องมี3แต้มเท่ากันทั้งหมดต้องจับครับ จับเอาว่าใครจะได้
นักเอกไม่มีเนาะ
จับว่าใครได้เข้ารอบก่อนแล้วก็ไปจับที่1ที่2นะครับ
ถ้ากูเล่นหลังแต่นักเอกอะ
เฮ้ยใครพูดถูกวะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมสรุปเหมือนเดิมไอ้แม็ก
คนที่ 4ครับของ
เหมือนเดิม
ตะคริวกินเหมือนเดิมเหรอมึง
อบต.นาลุ่งครับนวพลสารพีครับหมายเลข 10
มันหมด พวกเรามันหมด
ไม่ใครพูดนะแม็ก
แมตช์ที่แล้วนั่น
ไปพี่
ถ่ายอันมาชนะ
เดี๋ยว
ที่บอกขึ้นรถมาที่ว่าอันบอกว่าอันยังไม่ไปเนี่ย
ปิดเกมปิดเกม คุณหรือเปล่า
มันมีคนพูดนะ
กองกลาง
บอกว่าถ้าอันไม่ไป
ตัวลุกของทีมครับ
อย่าดงอย่าดง
กูยังว่าท่านได้บอกยังเลย
เขา
เอามายิงขวาเหรอ
เรียก
ยิงตาม
เอายิงขวานะ
นิ่งๆครับนิ่งๆลูกสุดท้าย
เย้
แล้วก็เข้าไปครับแล้วต้องถึงคนสุดท้ายครับ
กูให้มันยิงใส่ ก็มาฐานะสองขา เต้ไหนสองขาสายเต้ไหนขวาเต้ไหนจะสายมันไปแห่ง เดี๋ยวพี่สายแห่งกว่าอีกนะ
ถือว่าต้องไปจับสลากครับทั้งสองทีม
ดักโรงไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ยังไม่รู้นะครับแต่ว่า
ไอ้นี่ตะคริวออกครับขอเปลี่ยน็ตัวออก
ชนะไปก่อนครับก ขอบคุณ แฟนบอลทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็
เจเดอเดอ
คุณ ไปรุนไหม
เฮ้ยโควิดโควิดโควิดไม่ได้แชมป์เว้ยไม่ได้แชมป์
คุณเนอะ
ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ปกครองทั้งหมดแล้วก็นักกีฬาด้วยนะครับ